จากหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ผ่านมา รู้ไหมครับว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานใหม่นะครับ อย่างเช่น เป็นการทำงานแบบ work from home work from anywhere นะครับ แล้วก็จากภาวะการประกาศล็อกดาวน์เนี่ยทำให้เรียกว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยมีความยากลำบากในการทำงานมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับทาง IT ทาง Cyber นะครับที่ไม่อนุญาตให้เอาคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเนี่ยเข้ามาทำงานนะครับ แต่พอมาถึงในช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางองค์กรเนี่ยก็ต้องมีการให้ใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับเพื่อเข้าถึงข้อมูลในบริษัทนะครับถึงแม้ว่าจะรู้นะครับว่ามันอาจจะเกิดความเสี่ยงทางด้าน Cyber Security ก็ต้องยอมนะครับไม่งั้นธุรกิจเนี่ยมันจะไม่สามารถขับเคลื่อนไปต่อได้ใช่ไหมครับซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขโมยข้อมูลขององค์กรนะครับการรับส่งสแปมต่างๆนะครับหรือว่าภัยอีเมลหลอกลวงนะครับที่ส่งเป็นแบบพวกลิงก์ phishing เข้ามาถึงผู้ใช้งานที่เชื่อมต่อมาจากพื้นที่ภายนอก และก็ยังมีปัญหาจาก ransomware อีกด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยระบบอินเทอร์เน็ตตามบ้านเนี่ยจะไม่มีความปลอดภัยกันเลย หรือบางครั้งนะครับในการใช้งานในรูปแบบของ VPN ลิงก์เข้ามาในระบบขององค์กรนะครับก็ต้องแลกมากับข้อจำกัดที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วในการเชื่อมต่อ WAN นะครับอันนี้น่าจะเจอกันทุกคนนะครับหรือการเพิ่มลิงก์อินเทอร์เน็ตอีก1เส้นนะครับเพื่อเอาไว้รองรับการทำ VPN Connect เลยนะครับการเปิดช่องทางการเชื่อมต่อเฉพาะ เพื่อให้บางแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถเข้าถึงจากภายนอกได้เนี่ยต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นต้นทุนที่ทำให้หลาย ๆ องค์กรเนี่ยเผชิญปัญหาอยู่ณขณะนี้นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าแนวโน้มในปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ โปรแกรมที่เราใช้งานกันอยู่ตอนนี้นะครับเขาก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการประมวลผลต่าง ๆ นะครับไปในระบบของตัว Cloud Platform เป็นส่วนใหญ่กันแล้วนะครับแน่นอนว่าถ้าการเลือกการปรับเปลี่ยนนะครับเครื่องแม่เครือข่ายของเราเนี่ยที่เคยมีใช้งานในองค์กรนะครับไปทำงานบนระบบ Cloud Computing เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่เพิ่มในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย และดูเป็นระบบที่มีความซับซ้อนมากขึ้นไปอีกโอ้โหปวดหัวเลยอย่างนี้ โดยความปวดหัวเหล่านี้เนี่ยมันจะหมดไปครับ ถ้าคุณรู้จักเจ้าตัว SASE Solution นะครับ มันจะเป็นคำตอบของโจทย์ปัญหานี้เลยนะครับ โดยตัว Solution ตัวนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยอุปกรณ์หรือตัวโปรแกรมที่ทำหน้าที่เป็นตัว Network Edge นะครับที่ผสานรวมฟังก์ชันตัว Network Software Defined WAN นะครับให้กลายเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อระหว่างผู้ใช้งานกับตัวระบบคลาวด์และตัวอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อให้การเข้าถึงของตัวระบบคลาวด์และตัวอินเทอร์เน็ตขององค์กรเนี่ยหรือผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านที่สาขาที่สำนักงานใหญ่ที่ไต้หวันที่อเมริกาเรียกว่าสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายที่ไหนก็ได้บนโลกอย่างนี้แล้วกันขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับโดยมันติดตั้งได้อย่างรวดเร็วมาก และก็มีความปลอดภัยที่เรียกว่าสูงมากๆนะครับโดยจะเป็นการผสานฟังก์ชันทางด้าน Security นะครับเช่นตัว Next Generation Firewall Security Web Gateway นะครับรวมเข้าด้วยกัน Cloud Security เนี่ยจะมี Cloud Web Security SSL Inspection Data Loss Protection Cloud Asset Security Broker มันจะช่วยลดความยุ่งยากทำให้เหลือการจัดการเนี่ยเพียงแค่อุปกรณ์หรือว่าตัวบริการการจัดการจากจุดเดียวนะครับที่ทำงานอยู่บนตัว Cloud Platform VMware SASE เนี่ยมันคือเบอร์ต้นๆของผู้ให้บริการโซลูชันนี้เลยนะครับ โดยต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จัก VMware นะครับในรูปแบบของโปรแกรมการจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์เสมือน แต่เจ้าตัว VMware SASE เนี่ยมันไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นตัวโซลูชันที่ออกมาเพื่อ การทำให้ระบบการเข้าถึงของตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยของเรามีความปลอดภัย และมีความเข้าถึงได้ง่ายใช้งานได้ง่ายในการบริหารจัดการระบบได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยในระบบของตัว VMware SASE เนี่ยจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลักดังนี้ครับ อย่างที่ 1 ครับ SD-WAN ครับทำหน้าที่ในการบริหารการจัดการตัว WAN Connect นะครับ โดยที่สามารถนำไปใช้งานกับระบบ WAN ที่มีความหลากหลายนะครับในการใช้งานให้เลือกในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอินเทอร์เน็ตผ่านเทคโนโลยีตัว FTTX นะครับ MPLS LTE 5G Mobile ที่เราคุ้นเคยพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับ หรือในส่วนข้อที่ 2 ครับ Security Access นะครับ จะมาแทนที่ในส่วนของตัว VPN Server นะครับ ที่ของเดิมเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของการความเร็วในการเข้าถึงนะครับ ตัว WAN Speed และความยากในการบริการจัดการนโยบายการเข้าถึง ส่วนที่ 3 ครับ Cloud Web Security ครับ ปกป้องการเข้าถึงตัว Internet Network นะครับ ทั้งที่เป็นแบบ Private Cloud App หรือว่าตัว Public Cloud Platform นะครับ ที่หน่วยงานเนี่ยมีใช้งานหรือให้บริการให้มีความปลอดภัย และสามารถปรับขยายตัว performance ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มปริมาณผู้ใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่ 4 AI Ops เนี่ยจะเป็น AI ที่คอยแนะนำปัญหาในการใช้งาน เช่น เวลามันช้าเนี่ยเกิดจากอะไรและจะแก้ไขอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย โดยถ้าให้ผมสรุปง่ายๆนะครับ ปกติเนี่ยเราจะติดตั้งตัว Antivirus หรือว่าตัว Security Policy เนี่ยเอาไว้ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ PC อะไรต่างๆ กันทั่วไปใช่ไหมครับ ซึ่งตัวระบบแบบนี้เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ไวรัสหรือว่าตัวภัยคุกคามเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาถึงคอมพิวเตอร์ของเราแล้วไง และตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะค่อยดักจับนะครับ หรือแจ้งเตือนว่ามันมีไวรัสนะครับ แต่มันจะมีอยู่หนึ่งอย่างครับ ถ้าเป็นไวรัสรูปแบบที่แอนตี้ไวรัสของเราเนี่ยไม่รู้จักประเภทภัยตัวนั้นมาก่อนนะครับ หรือแม้แต่ภัยคุกคามประเภทแบบ Zero Day Attack เนี่ยมันก็อาจจะหลุดรอดมาได้ใช่ไหมมันก็อาจจะโจมตีทำให้ข้อมูลในเครื่องของเราเนี่ยเสียหายได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับ ตัว VMware SASE เนี่ยมันสามารถปกป้องได้ตั้งแต่บน Cloud Security Gateway งงไหมถ้าผมจะสรุปข้อความง่ายๆก็คือ ปกติเราติดตั้ง Antivirus ไว้ในคอมพิวเตอร์เรา แต่ตัว SASE Solution เนี่ยมันจะกันไวรัสตั้งแต่ตัวเราเตอร์ทำให้ไวรัสมันโดนดีดไปตั้งแต่เราเตอร์แล้วนะครับทำให้คอมพิวเตอร์ในองค์กรของเราเนี่ยทุกๆเครื่องรวมถึงเครื่องที่อยู่นอกองค์กรเมื่อใช้ Security Access ก็ป้องกันจากข่าวด้วยกัน ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยและรองรับการตั้งค่าการตอบสนองเหตุการณ์ได้อย่างรวดเร็วมากกว่า Internet Security แบบเดิมๆที่ต้องรอให้ไวรัสเนี่ยเข้ามาในคอมพิวเตอร์เราก่อนแล้วค่อยดีดออก อันนี้คือดีดออกตั้งแต่ตัวเราเตอร์ยังไม่ถึงคอมพิวเตอร์ของเราปลอดภัยมากขึ้นแน่นอน อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับออฟฟิศหลาย ๆ แห่งเนี่ยก็จะมีการเดินอินเทอร์เน็ตเอาไว้ 2-3 เส้นใช่ไหมครับ เวลาอินเทอร์เน็ตเส้นไหนดับหรือว่ามันใช้งานไม่ได้เนี่ยก็คอยสลับอินเทอร์เน็ตไปใช้งานอีกชุดหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัว VMware ตัว SD-WAN ของ SASE เนี่ยครับเขาสามารถจัดการในเรื่องของการมอนิเตอร์ตัว WAN Link แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันที่กำลังใช้งานอยู่แบบ Real Time ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีความล่าช้าหรือมีปัญหาหรือไม่นะครับ ถ้ามันมีมันจะทำการย้ายไปใช้งานอินเทอร์เน็ตอีกเส้นหนึ่งได้ทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอให้ตัวอินเทอร์เน็ตมันล่มก่อนหลุดก่อน อันนี้คือดีมากๆนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือลดจำนวนผู้ดูแลระบบ IT หรือทำให้ผู้ดูแลงาน IT เนี่ยทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สมมติผมมีออฟฟิศทั้งหมด 10 ที่ด้วยกัน ผมก็ต้องมี IT ทั้งหมด 10 คนเพื่อที่จะคอยแก้ไขปัญหา หน้างานใช่ไหมครับ แต่พอมีเจ้าตัว VMware SASE Solution นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยถูกออกแบบให้สามารถทำงานแล้วก็ตั้งค่าเป็นแบบ Zero Touch Device ได้จริง ๆ นะครับ แม้แต่การขยายสาขาก็ตามที การขยายออฟฟิศก็ทีนะครับ แค่เอาตัวกล่องตัว VMware SD-WAN เนี่ยไปเสียบอินเทอร์เน็ต ไปเสียบสายแลนไปเสียบปลั๊กไฟนะครับ ขอแค่ให้มันออกอินเทอร์เน็ตเข้าถึงได้อะใครๆก็เสียบได้แค่เสียบเสียบเสียบก็คือจบนะครับ ก็พอเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ย IT เนี่ยสามารถควบคุมปรับแต่งคอยดูแลระบบบริหารการจัดการที่ทำงานอยู่ในคลาวด์อินเทอร์เน็ตและสามารถตั้งค่าจากที่ไหนก็ได้ บนโลกนี้เลย ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงก็คือจบแล้วนะครับ และตัวกล่องตัวนี้เนี่ยมันสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนทำงานอยู่คอมพิวเตอร์เครื่องไหนทำงานผิดปกติ ดับหลุดเสียหาย หรือแม้แต่กระทั่งคอมที่แบบว่าใครไปโหลดโปรแกรมเสี่ยงที่จะติดไวรัสรู้เลยนะอ้าวไอออฟมึงไปโหลดโปรแกรมผิดมาใช่ไหมเฮ้ยพิสิทธิ์นายไปโหลดโปรแกรมเถื่อนมาใช่ไหมเสี่ยงติดไวรัส รู้หมดเลยนะครับ โดยใครที่ฟังจนจบแล้วนะครับ แต่ว่ามีbudget ที่จำกัดนะครับ ผมแนะนำครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า PROEN Manage SASE นะครับ มันจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบว่า budget เนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากกว่า ตัวนี้ก็คือมีการบริการ 24 ชั่วโมงตลอด 7 วันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อยอดสู่บริการพวก Manage Cyber Security Service ต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Manage XDR Manage SOC พวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ เขามีทีมงานดูแลเป็นคนไทยนะครับทำให้การสื่อสารเนี่ยมีความสะดวกกับคนไทยอย่างเราๆยิ่งขึ้นด้วย และทาง PROEN เนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายบริการที่พร้อมให้บริการทางด้าน solution สามารถติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ใต้ description ให้ด้วย ก็ลองดูแล้วกันครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยขององค์กรเข้าสู่ยุค 4.0 ที่ทำงานที่ไหนก็ได้ Work from anywhere สำหรับวันนี้นะครับผมนบ XVT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ